ครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ได้เห็นประกาศของ กระทรวงการหลวงนะครับ กระทรวงนี้ตั้งได้บ่นานอยู่ครับ <laughs> ซึ่งเพิ่นก็ได้ประกาศว่า ครับในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศให้เป็นวันหยุดพิเศษครับ เนื่องจากว่าสิให้กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ประชาชนคนไทยนี่ได้ออกไปเที่ยวครับ ก็ขอให้ออกไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว้า เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซอยประเทศ มา มาเฮ็ดตามผม ยกมือขึ้นมา เรา จะคืนความสุขให้ประชาชน เอ๊ะ ความนี้ คือคุณคุณหึ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน